สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ jk พามาชมกับ Honda Jazz GD นะคะ เครื่องยนต์ VTEC เกียร์ออโต้ค่ะ รถเก๋ง ห้า ประตูทรงสวยประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนค่ะ ขายเงินสดในราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท รถได้แบบเดิมๆสวยๆเลยทีเดียวค่ะ สีสันสวยงามตามรูปเลยนะคะ หน้าหลังก็ยังเดิมๆค่ะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ดูรูปโฉมกันก่อนนะคะ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อค่ะ ใช้งานได้ปกติ ภายในสวยแบบเดิมๆ เกียร์ออโต้ด้วย เบาะผ้านะคะ สวยงามค่ะ พร้อมใช้เลขไมล์ สองแสน กว่าโลนะคะ มีดิสเบรกหน้า มีดิสหลังนะคะ ดิสสี่ล้อค่ะ สนใจไปดูไปทดลองขับก่อนได้นะคะ หรือต้องการคุยรายละเอียดติดต่อกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ มี ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้วยนะคะ สองช่องทางสำหรับการติดต่อ ถูกใจยังไงสายตรงเข้าไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ